เอาน้องทำไมไม่เติมน้ำมันให้พี่ล่ะครับ
เติมแล้วไงพี่ พี่ดูดิตัวเลขยังขึ้นอยู่เลยเนี่ย จ่ายตังค์ด้วยค่ะ
เฮ้ยจะให้พี่จ่ายตังค์ได้ไงในเมื่อน้องยังไม่ได้เติมน้ำมันให้พี่เลยนะ
เติมแล้ว
เติมได้ไงน้องดูนี่
ไหนอะ
นี่ไง ยังไม่มีน้ำมันสักหยดหล่นไปในถังพี่เลยนะแบบเนี้ยจะให้พี่ให้เงินน้องได้ไงจ๊ะ
อ่ะอ่ะพี่เดี๋ยวหนูเติมใหม่ให้ก็ได้
น้องครับ เติมแค่ครึ่งถังพอนะจ๊ะ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่
ก็แค่นี้เองน้องเติมน้ำมันให้พี่ พี่ก็ให้เงินน้อง ขอบคุณมากนะครับ
โห เยอะมากเลยจ้ะพี่เพชร แต่ฉันว่านะเรารีบทำดีกว่า
ได้เลยจ้ะ โอ้ย ใครโทรมาพิงเดี๋ยวพี่ไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
จ้ะ
ฮัลโหลครับ
แม่ค้าจ้ะ ขอซื้อน้ำมันขวดหนึ่งจ้ะ
ได้เลยจ้ะ นี่จ้ะ
จ้ะ แม่ค้าคะทำไมสีน้ำมันมันดูผิดปกติอะมันดูจางๆอะ
ฉันว่าคุณคิดไปเองนะจ๊ะ น้ำมันมันก็สีนี้แหละปกติแล้ว
อ๋อค่ะ นี่ แม่ค้าอยู่คนเดียวเหรอคะ
เปล่าหรอกจ้ะฉันอยู่กับผัวน่ะ
เอาแล้วผัวไม่อยู่เหรอจ๊ะ
ไม่อยู่หรอกจ้ะ
งั้นฉันขอซื้อน้ำมันขวดนี้แล้วกันเนาะ
ได้เลยจ้ะ
จ้ะเดี๋ยวฉันไปเติมเองนะ
จ้ะ
นี่จ่ายเงิน ขอบใจจ้ะ โอเคจ้ะ
อะไรของเขาเนี่ย
ฉันว่าแล้วเชียวเครื่องไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดได้สินี่ฉันต้องมาเสียเงินแทนคนแบบนี้ด้วยเหรอ มันหลอกกันได้นะฉันจะแจ้งตำรวจจับให้หมดเลย ทำไมคนสมัยนี้ชอบทำคนอื่นเขาลำบากแบบนี้วะเนี่ย
น้องครับเติมน้ำมันให้พี่หน่อยครับ
ได้เลยค่ พี่ทำอะไรอ่ะ เห็นนะ
ไม่ได้ทำอะไรครับเห็นอะไรผมเติมน้ำมันเฉยๆ
เห็นหมดแล้วพี่ เพราะว่าที่ร้านน่ะมีกล้องวงจรปิด คุณตำรวจคะ จับตัวไปเลยค่ะ
คุณตำรวจครับปล่อยผมนะครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
ก็คุณเป็นขโมยไง ครั้งที่แล้วอ่ะ ที่พี่มาเติมน้ำมันอ่ะ ฉันต้องจ่ายตังค์แทนพี่ แล้วเนี่ยพี่มาทำแบบเนี้ย มันสนุกมากเลยเหรอ
คุณครับ ฟังผมอธิบายก่อนนะครับ นี่เงินค่าน้ำมันในครั้งก่อนนะครับ คือว่า อ๋อตินติน
อ้าวพี่เพชร หวัดดีพี่
เออ รถเป็นไรอ่ะ
อ๋อรถผมก็เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด เครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไฟไม่จ่ายไดไม่ชาร์จสตาร์ทพังก็ประมาณนี้แหละพี่
โอ้ยซ่อมไม่ยากเลย
ทำไงอะพี่
เอาไปเผาทิ้งซะเป็นอะไรขนาดนั้นอ่ะเอาดีๆมันเป็นไร
มันสตาร์ทไม่ติดอะพี่
แล้วทำไมไม่ใช้ไดเกียวอ่ะพอใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เอาดีๆมันเป็นไร
น่าจะน้ำมันหมดแหละพี่พี่ไปซื้อให้ผมหน่อยได้ไหม
อ๋อได้เลยพอดีพี่จะเอารถคันนี้ไปล้างอยู่พอดีแล้วก็กะจะเติมน้ำมันด้วยให้พี่ซื้อน้ำมันให้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เอาตังมาจ้ะ
ไม่มีตังค์อะพี่ช่วงนี้ผมช็อต
อืมมึงช็อตแล้วกูไม่ไหม้เหรอมึงอะรวยกว่ากูอีก
รวยตรงไหนวะ
พี่ก็ไม่มีตังค์อ่ะเองก็ไม่มีตังค์งั้นเอางี้ เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ครับผมไม่กล้ามาขอคุณตรงๆอ่ะเพราะว่าผมอายอ่ะครับแต่เนี่ยผมเตรียมเงินมาให้คุณจริงๆนะครับ
ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็ไม่เป็นไรค่ะพี่ ไหนๆพี่ก็จ่ายค่าน้ำมันมาแล้ว แต่ เดี๋ยวก่อน แม่ค้าคนนั้นอะ เมียพี่หรือเปล่า
ใช่ครับเมียผมเองครับ พิงค์
พี่เพชร วันนี้ฉันขายได้เยอะเลยนะจ๊ะพี่
นี่พิงค์ทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ฉันทำอะไรหรอจ๊ะ ฉันแค่ขายน้ำมันเอง
ก็ขายน้ำมันแพงเกินราคาไง แล้วยังผสมน้ำเปล่าอีก คุณตำรวจคะ จับไปเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ จับฉันไม่ได้นะ ถ้าไม่มีหลักฐาน พี่เพชร พี่ช่วยฉันด้วยนะจ๊ะ
พิงค์ พี่ให้พิงค์เอาน้ำมันที่เหลือไปขายแล้วเอาเงินคืนเขาอย่างสุจริตอ่ะแล้วพิงค์ทำแบบนี้ทำไม
คุณคะ การที่คุณทำแบบนี้นอกจากจะโกงปั๊มน้ำมันแล้วอ่ะ คุณยังขายน้ำมันแบบผิดๆให้กับลูกค้าให้เกิดความเสียหายแก่รถอีก มอบตัวซะเถอะค่ะ
พี่เพชรจ๊ะช่วยฉันด้วยนะ ฉันสำนึกผิดแล้วจริงๆจ้ะ
ถ้าพิงค์สำนึกผิดจริงๆแล้วก็ควรไปรับโทษในสิ่งที่พิงค์ก่อ คุณตำรวจครับเอาตัวไปได้เลยครับ
พี่เพชร
ต้องขอขอบคุณคุณเพชรมากนะคะ ที่คุณเป็นคนดีอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเองต่างหากที่จะต้องขอขอบคุณคุณหญิงแล้วผมก็ต้องขอโทษนะครับ ที่ทำให้เหตุการณ์มันบานปลายขนาดนี้ครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ การฉวยโอกาสจากความเดือดร้อนของผู้อื่น คนทำจะต้องได้รับโทษในสักวัน